สรุปผลการดำเนินงานสมาคมศิษย์เก่า ICT ในรอบปี 2562 ที่ผ่านมา สมาคมศิษย์เก่าคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมหาวิทยาลัยมหิดล หรือสมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดล ได้รับการจดทะเบียนเป็นสมาคมเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2556 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการติดต่อและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างศิษย์เก่าและคณะ ICT เพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆของคณะ ICT เพื่อส่งเสริมเกียรติของคณะ ICT และศิษย์เก่าที่ดีเด่น กิจกรรมด้านการประชุมต่างๆ ในปี 2562 สมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดล ได้มีการประชุมหารือการดำเนินงานในสมาคม และการประชุมร่วมกับส่วนงานต่างๆ ดังนี้ ประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคมจำนวน 2 ครั้ง และจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีจำนวน 1 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 9 มกราคม 2562 ประชุมหารือการดำเนินงานของสมาคม ณ ห้องประชุม CC 104 คณะ ICT พญาไท ครั้งที่ 2 วันที่ 23 เมษายน 2562 ประชุมหารือการดำเนินงานของสมาคม เกี่ยวกับการจัดตั้งร้านกาแฟ ICT ณ ห้องประชุม CC 104 คณะ ICT พญาไท และได้มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2561 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของสมาคม เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2562 ณ ห้อง IT 404 คณะ ICT ศาลายา โดยมีคณะกรรมการการบริหารสมาคมและสมาชิกสมาคม เข้าร่วมประชุมรับฟังผลการดำเนินงานของสมาคมในรอบปี 2561 ที่ผ่านมา รวมทั้งหารือกิจกรรมของสมาคมที่จะจัดขึ้นในปี 2562 ถึง 2563 ร่วมกัน และในโอกาสเดียวกันนี้ ยังได้มีการเลือกนายกสมาคมท่านใหม่ แทนคุณจิรวัฒน์ เอี้ยวฉาย เนื่องจากครบวาระการดำรงตำแหน่ง โดยผู้ที่ได้รับการเลือกเป็นนายกสมาคม วาระปี พ.ศ. 2562 ถึง 2564 คือคุณจิราวัฒน์ เอี้ยวฉาย ศิษย์เก่า ICT รุ่น 2 ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากพี่ๆน้องๆในสมาคม ให้ปฏิบัติหน้าที่นายกสมาคมต่อเป็นสมัยที่ 2 ประชุมร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลจำนวน 2 ครั้ง ได้แก่ วันที่ 26 เมษายน 2562 คุณจิราวัฒน์ เอี้ยวฉาย นายกสมาคม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารและดำเนินงานสร้างความผูกพันศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อหารือแนวทางการดำเนินงานด้านศิษย์เก่าร่วมกับสมาคม และส่วนงานต่างๆในมหาวิทยาลัยมหิดล ณ ห้องประชุม 217 ศูนย์การเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา วันที่ 30 ตุลาคม 2562 คุณจิรวัฒน์ เอี้ยวฉาย นายกสมาคม เข้าร่วมประชุมหารือการจัดงาน MU Blue Night คืนสู่เหย้าเรามหิดลครั้งที่ 7 ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล ในพระบรมราชูปถัมภ์ และสมาคมศิษย์เก่าจากส่วนต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมหิดล ณ ห้องประชุมอาคารสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดล กิจกรรมด้านการสร้างความร่วมมือและสร้างความผูกพัน นอกจากนี้ในปี 2562 ที่ผ่านมา สมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดล ได้ให้ความสำคัญกับการสานความสัมพันธ์กับคณาจารย์ นักศึกษา ศิษย์เก่ารุ่นต่างๆ สมาชิกสมาคม และส่วนงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมหิดล โดยสมาคมได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคณะ ICT สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของนักศึกษา สร้างความผูกพันระหว่างศิษย์เก่ารุ่นต่างๆ และส่วนงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมหิดลดังนี้ วันที่ 2 มีนาคม 2562 สมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดล นำโดยคุณจิราวัฒน์ เอี้ยวฉาย นายกสมาคม และคณะ ICT นำโดยดร.พัฒนาศักดิ์ มงคลวัฒน์ คณบดี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และศิษย์เก่า เข้าร่วมงาน MU Blue Night คืนสู่เหย้าเรามหิดลครั้งที่ 6 และในโอกาสเดียวกันนี้ คุณจิราวัฒน์ เอี้ยวฉาย นายกสมาคม ยังได้รับมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น โครงการ 50 ศิษย์เก่าดีเด่น 50 ปีวันพระราชทานนาม 131 ปีมหาวิทยาลัยมหิดล ณ ลานหน้ามหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาด้วย วันที่ 9 มีนาคม 2562 สมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดล นำโดยคุณสุรสิทธิ์ คิวประสบศักดิ์ ที่ปรึกษาสมาคม ร่วมกับทีมสร้างสุขคณะ ICT นำโดยดร.ปวิตา เลี่ยมลักษณ์ รองคณบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและสร้างความผูกพัน บริจาคเงินสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร และบริจาคยางยืดเพื่อใช้ออกกำลังกายให้แก่คนไข้ในโรงพยาบาล โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์สุรพงษ์บุญประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้วเป็นผู้รับมอบ ณ โรงพยาบาลบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร โดยเงินที่นำมาบริจาคสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลในครั้งนี้ มาจากดำริของคุณสุรสิทธิ์ คิวประสบศักดิ์ ที่ได้จัดทำหนังสือด้านมืดของการลงทุนคอนโด ซึ่งรายได้1 ใน 3 ส่วนจากการขายหนังสือเล่มนี้โดยไม่หักค่าใช้จ่าย จะมอบให้แก่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเงินในบริจาคในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นเงินที่ได้มาจากการขายหนังสือแล้ว ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.สุภชัย ตั้งวงศาล ที่ปรึกษาอาวุโสคณะ ICT และรองศาสตราจารย์ ดร.เจริญศรีมิตรพานนท์ ที่ปรึกษาอาวุโสคณะ ICT รวมทั้งคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า CS ศิษย์เก่า ICT และผู้มีจิตศรัทธา ยังได้ร่วมกันบริจาคสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลในครั้งนี้ด้วย รวมยอดบริจาคทั้งสิ้นจำนวน 83,999 บาท หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว คุณสุรสิทธิ์คิวประสบศักดิ์ที่ปรึกษาสมาคม ยังได้ให้เกียรติพาผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านล่องเรือชมบรรยากาศคลองดำเนินสะดวก แวะชิมลำไยสดๆจากสวน และปิดท้ายด้วยการไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตณวัดหลักสี่จังหวัดสมุทรสาครอีกด้วย วันที่ 3 เมษายน 2562 คุณสุรสิทธิ์คิวประสบศักดิ์ที่ปรึกษาสมาคม และคุณอัครสิทธิ์รุงกานนท์อุปนายก เป็นผู้แทนสมาคมเข้าร่วมงานฟังธรรมและรดน้ำดำหัวเนื่องในประเพณีสงกรานต์และพิธีปัจฉิมนิเทศนักศึกษา ICT ชั้นปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2561 ณ ห้อง Bit and Byte Hall คณะ ICT ศาลายา โดยในงานดังกล่าว คุณสุรสิทธิ์คิวประสบศักดิ์เป็นผู้แทนสมาคม มอบเงินสนับสนุนการศึกษาจำนวน 50,000 บาท ให้แก่คณะ ICT ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนี้ เป็นเงินที่ได้มาจากการจำหน่ายหนังสือด้านมืดของการลงทุนคอนโด ที่เขียนโดยคุณสุรสิทธิ์คิวประสบศักดิ์และได้มอบลิขสิทธิ์หนังสือเล่มดังกล่าวให้แก่สมาคม ซึ่งรายได้จากการจำหน่ายหนังสือโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจำนวน1ใน3ส่วน จะมอบให้แก่คณะ ICT เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และในโอกาสเดียวกันนี้ คุณอัครสิทธิ์รุงกานนท์อุปนายกสมาคม ยังได้กล่าวแนะนำสมาคมแก่น้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาอีกด้วย วันที่ 6 กรกฎาคม 2562 สมาคมจัดกิจกรรมโบว์ลิ่งการกุศล CS and ICT Reunite Strike เพื่อน้อง ครั้งที่ 4 ณ Blue O Rhythm and Bowl Major Cineplex ปิ่นเกล้า บรรยากาศในงานมีศิษย์เก่า CS ศิษย์เก่า ICT คณาจารย์ นักศึกษา บุคลากรคณะ ICT และบุคลากรจากส่วนงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมหิดล เข้าร่วมการแข่งขันจำนวน 16 ทีม รวมผู้ร่วมงานทั้งสิ้นกว่า 50 คน วันที่ 19 สิงหาคม 2562 สมาคมนำโดยคุณสุรสิทธิ์คิวประสบศักดิ์ที่ปรึกษาสมาคม และกรรมการบริษัท M Coffee จำกัด และคุณจิรวัฒน์เอี้ยวฉาย นายกสมาคม และกรรมการบริษัท พร้อมด้วยศิษย์เก่า CS ศิษย์เก่า ICT คณาจารย์และบุคลากร ร่วมพิธีเปิดร้านกาแฟ ICT โดยมีดร.พัฒนศักดิ์มงคลวัฒน์คณบดีคณะ ICT และรองศาสตราจารย์ดร.เจริญศรีมิตรพานนท์ที่ปรึกษาอาวุโสคณะ ICT ให้เกียรติเป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดร้าน ณ บริเวณด้านหน้าตึกคณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา บริษัท M Coffee จำกัด เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับการขายชา กาแฟ ขนม และอาหารว่าง โดยได้ดำเนินการเปิดร้านสาขาแรกในนามร้าน ICT ณ ด้านหน้าตึกคณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ซึ่งมีสมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ รวมทั้งยังได้เปิดโอกาสให้คณาจารย์ บุคลากร ศิษย์เก่า และนักศึกษาคณะ ICT ได้มีส่วนร่วมในการลงทุน และการบริหารจัดการร้านร่วมกันอีกด้วย และในโอกาสเดียวกันนี้ บริษัท M Coffee จำกัด ยังได้มอบรางวัลให้แก่คุณณภัสกร พิสาลายน ศิษย์เก่า ICT รุ่น 11 ซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวดการตั้งชื่อร้าน เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทอีกด้วย วันที่ 27 กันยายน 2562 ดร.ปวิตา เลี่ยมลักษณ์ ในฐานะผู้แทนสมาคม ร่วมแสดงความยินดีแก่บัณฑิตใหม่ปีการศึกษา 2561 ณ คณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา และในโอกาสเดียวกันนี้ สมาคมยังได้ตั้งบูธรับสมัครสมาชิก และแจกป้ายติดรถยนต์เพื่อเป็นของที่ระลึกให้แก่บัณฑิตใหม่ ณ คณะ ICT ศาลายา รวมทั้งได้มอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความยินดีแก่นางสาวคณิสร เบญจรูญ นักศึกษาทุนสมาคมในโอกาสที่สำเร็จการศึกษาอีกด้วย วันที่ 3 ตุลาคม 2562 ดร.ปวิตา เลี่ยมรัก ประชาสัมพันธ์สมาคม พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสารัตน์ เจียภักดี นายทะเบียนสมาคม และคุณประพฤติ พิริยะเบญจวัฒน์ กรรมการสมาคม ร่วมเป็นผู้แทนสมาคม มอบเงินสนับสนุนกิจกรรม MUICT Open House 2019 จำนวน 5,000 บาท ให้แก่ทีมนักศึกษาผู้จัดกิจกรรม ณ ห้อง IT 204 ชั้น 2 อาคารคณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดล วันที่ 4 พฤศจิกายน 2562 คุณจิราวัฒน์ เอี้ยวฉาย นายกสมาคม คุณอัครสิทธิ์ รุงกานนท์ อุปนายก และคุณสมเกียรติ โกศลสมบัติ อุปนายกสมาคม พร้อมด้วยดร.ชัยยง รักขิตเวชสกุล ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษาคณะ ICT ร่วมสัมภาษณ์คัดเลือกนักศึกษาคณะ ICT ที่ยื่นขอทุนสมาคม จำนวน 3 ราย โดยผลการคัดเลือก มีนักศึกษาที่ได้รับทุนสมาคมจำนวน 1 รายได้แก่ นางสาวอรพิชชา อรุณแสงสิน นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ซึ่งทุนการศึกษาของสมาคมจะให้เป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน เดือนละ 5,000 บาท จนกระทั่งนักศึกษาสำเร็จการศึกษารวมมูลค่าทุน 180,000 บาท วันที่ 30 พฤศจิกายน 2562 สมาคมศิษย์เก่า ICT มหิดล นำโดยคุณอัครสิทธิ์ รุงกานนท์ อุปนายกสมาคม จัดกิจกรรมฟุตบอล CS and ICT Football Matches 2019 ณ สนามฟุตบอล Winning Seven ถนนพุทธมณฑลสาย 1 ซึ่งกิจกรรมนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้ว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่า CS และศิษย์เก่า ICT รุ่นต่างๆ โดยในงานมีศิษย์เก่า CS และศิษย์เก่า ICT เข้าร่วมแข่งขันจำนวน 8 ทีม รวมผู้เข้าร่วมงานกว่า 70 คน แผนการจัดกิจกรรมในปี 2563 จากผลการดำเนินงานในรอบปี 2562 ที่ผ่านมา สมาคมยังคงมุ่งมั่นสร้างสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน คณาจารย์ และคณะ ICT อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างเครือข่ายศิษย์เก่าให้เข้มแข็ง และเกิด connection ที่สามารถช่วยเหลือกันต่อไปในอนาคต โดยในปี 2563 สมาคมได้วางแผนการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ไว้ดังนี้ กิจกรรมฟุตบอล เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่า CS และศิษย์เก่า ICT รุ่นต่างๆ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงปลายปี 2563 กิจกรรมหารายได้เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาคณะ ICT ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ กิจกรรมเสวนาศิษย์เก่า เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่ศิษย์เก่าให้กับน้องๆนักศึกษาคณะ ICT และเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สมาคมจัดขึ้นเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี โดยเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2563 สมาคมได้จัดกิจกรรมเสวนาถ่ายทอดประสบการณ์การเตรียมตัวสมัครงาน MUICT Alumni Career Talk ให้แก่น้องๆนักศึกษาของคณะ ณ ห้อง IT 303 คณะ ICT ศาลายา และเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2563 สมาคมยังได้ร่วมออกบูธให้คำแนะนำการสมัครงานแก่น้องๆนักศึกษาคณะ ICT ในงาน Job and Education Fair at ICT มหิดลครั้งที่ 11 ณ บริเวณโถงกลางชั้น 4 คณะ ICT มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาอีกด้วย ขอบคุณค่ะ